ใช่ เข้าโกเรียบร้อยจ้ะ
ไปยังไอเขา
คนเยอะไหมคะ
ไม่ได้คิดว่าแบบจะเยอะมาก
อันนี้คืออวดกระเป๋า
น่ารัก ไอ้ไงวะ What's in my bag?
และนี่ก็คือบรรยากาศของร้าน Tuba นะคะ ร่วมกับ Give Me Museum ซึ่งปอนกับเพื่อนเนี่ยก็ได้ไปมาวันที่ สิบสี่ ตุลานะคะ ก็เป็นวันสุดท้ายของงานพอดีเลย คนก็เลยค่อนข้างแน่นนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ ซึ่งก็จัดตกแต่งได้น่ารักมากๆเลย แล้วก็มีดนตรีสดให้ฟังด้วย ซึ่ง signature ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นเค้กน้องดื้อ แต่ว่าเราได้เค้กน้องหมามาแทนเพราะว่าเค้กน้องดื้อหมดนะคะ
เบื้องหน้า ไม่รู้มึงดูเบื้องหลังในการกิน
อะไรอ่ะ
<laughs> อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากจริงใช่ไหม
ใช่
น้ำนี้ก็อร่อย อันนี้คือน้ำอะไร
บูฮาวายปะแล้วก็มีครีมโซดา
บูฮาวาย ครีมโซดา
แล้วก็มีไอติม
มีไอติม เชอร์รี่
ไอติมวานิลา ไอติมวานิลา
ใช่เหรอ ไม่แล้วไอ้สีแดงๆข้างบนคืออะไร
เชอร์รี่ไง อันนี้อร่อยมาก
<laughs> อย่าพังร้านเขาอ่ะ เป็นน้ำแตงโม แตงโมที่เป็นเลมอน
ใช่
ไม่ใช่เหรอ คืออะไรวะ
ไอเนี่ย น้ำไออะไรอ่ะ
หลังจากที่เรากินน้องหมา เอ้ย กินเค้กน้องหมามานะคะ เขาก็จะมีโซนถ่ายรูปด้วย ซึ่งเขาก็จัดได้น่ารักมากๆ มีโยดาด้วยนี่ผูกผ้าพันหัวลายดอกไม้ คืองานเขาก็น่ารักมากๆอยู่แล้วอะ พอมารวมกันแบบ feel แกลเลอรี่ก็คือน่ารักเข้าไปอีกนะคะ นี่แล้วเราก็มีรูปเล็กๆน้อยๆมาให้ดูด้วย เป็นไงกันบ้างกับ vlog วันนี้ก็สั้นไปหน่อย แต่ว่าก็อยากเอามาลงให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็มีส่ำนี้แหละ บาย อ้อ แล้วก็ปอนมีไลฟ์อยู่บ้านแดงนะคะ ช่วง สองสาม ทุ่ม น่าจะเกือบทุกวันเลย ถ้าว่างๆก็แวะมาหากันได้นะ บ๊ายบาย